สวัสดีครับ วันนี้อยากแชร์มุมมอง ของการ มองไพ่ใบนี้ โดยพื้นฐานไพ่ใบนี้สู่กลางใจเธอเนี่ย เราจะเห็นว่า มีเขาวงกตมีหัวใจแล้วก็มีนก จริงๆแล้วไพ่ใบนี้สำหรับ บางท่านที่ มองเห็นความแตกต่าง ซึ่งปกติเราก็จะมองว่าเฮ้ยบางทีมันมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง ค่อนข้างมากที่จะกว่าจะไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราต้องการจะไป นั่นคือในรูปคือหัวใจ แต่ในภาพนี้ บางท่านอาจจะกลายเป็นนกที่ บินข้ามผ่าน เขาวงกตนี้ไปเลย แต่ถ้าเป็นเหมือนคนปกติก็จะเห็นมุมมองที่สูงว่า กว่าจะไปถึงจุดมุ่งหมายมันมีอุปสรรคมันมีอะไรที่เราต้องฝ่าฟัน แต่บางคนที่มองแตกต่าง เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นนก เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายความสำเร็จ แต่ในวันนี้ อยากจะพูดถึงในแง่มุมของ ประสบการณ์ที่เจอ มาเนี่ย สำหรับคนที่ เขาโทรเข้ามาหาอาจารย์ แล้ว เขาต้องการที่จะแบบ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่อยากอยู่แล้ว ไม่มีใครอยู่กับเขาแล้ว ญาติญาติหรือคนที่เขารัก ไปกันหมดแล้ว โทรมาแล้วก็บอกว่ารู้สึกว่าเขาเตรียมการทุกอย่างเพื่อที่จะ ตาม ญาติหรือคนรักเข้าไป ไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อแล้ว พอดีได้ไพ่ใบนี้มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่อยาก ที่จะใช้ชีวิต เขาอยากจะ สู่กลางใจเธอคือไป โบยบินไปโดยที่เหมือนนกที่ เปลี่ยนตัวเองนะครับ เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายที่เขาต้องไป แต่ว่า ในทางที่เราเป็นนักพยากรณ์หรือเป็นหมอดูเนาะ ก็ต้องหาจุดที่ ลัง เหนี่ยวลังหรือยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ว่าเอ้ยยังไม่ถึงเวลาของคุณ นะครับ คราวนี้เราก็เลยต้องนำมา หาจุดที่เป็นอุปสรรค อุปสรรคคืออะไร คือ เขาวงกตที่เราเห็นนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เขาควรจะ ใช้ชีวิตก่อนไหม ก็เลยต้องมานั่งค้นหาว่า เฮ้ย บางครั้งในการมองไพ่เนี่ย สู่กลางใจเธอมันเป็นไพ่ที่ดีเนาะ มันเป็นการที่แบบจะมุ่งไปแล้ว นั่นคือคำตอบที่เราเห็นว่า เฮ้ย เขาจะไปแล้วนะ แต่ในทางที่เราเป็น อย่างเงี้ย เป็นอาชีพ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบ เฮ้ย คุณทำไปเลย ทำไป มันไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับที่เราจะทำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยิบยกเอาปัญหาขึ้นมาหรือ ข้อผูกมัดเขาขึ้นมา ในเคสที่ผ่านมา ก็เลยต้องพยายามที่จะคุยแล้วก็ หา สิ่งที่ยังลังยังยึดเหนี่ยว เจ้าชะตาไว้ พอดีเจ้าชะตาเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนะครับ รู้จักกับพระหรือเป็นลูกศิษย์พระ นับถือพระ เราก็เลยต้องนำเขาวงกตที่เห็นเนี่ย มากลายเป็นเฮ้ย มีหลวงพ่อมี ท่านเจ้าคุณหรือมีอะไรที่คุณนับถือ ถ้าจะทำ อะไรอย่างนี้ควรจะปรึกษาพระหรือไปคุยกับท่านก่อนไปบอกกล่าวท่านก่อน อย่างน้อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ลังเขาไว้หรือ ลังความคิดเขาไว้เนี่ย ก็จะสามารถขัดเกลา ให้เขา ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง แชร์ประสบการณ์ ในเรื่องของการอ่านไพ่ ขอบคุณนะครับ